จบแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ดีใจแบบรอมาเนิ่นนานมากๆเพราะว่าเรียน6ปีเต็มค่ะตอนแรกก็ คิดว่าจะจบไหมนะ
เออ
แต่จบแล้วก็เลยแบบเหมือนโล่งอกแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
อืมใช้เวลา6 ปีได้คุ้มค่าเลย
คุ้มค่ามากทุกวันเรียนทุกวันไม่เคยได้หยุดเรียน
เป็นยังไงบ้างน้องตูนช่วงเวลาที่เรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบแบ่งเวลาการทำงาน
อืม จริงๆก็อย่างที่เคยอาจจะเคยตอบไปหลายครั้งแล้วก็คือ เหมือนแบ่งโฟกัสมากกว่าว่าวันนี้มีเรียนเราก็จะโฟกัสไปที่การเรียนวันไหนมีถ่ายงานเราก็จะโฟกัสไปที่ถ่ายงานก็เลยทำให้สามารถเหมือนทำคู่กันไปได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงหลังที่ไม่ได้รับงานด้วยเพราะว่าก็มาโฟกัสเรียนแบบเต็มที่ค่ะแต่ตอนนี้ก็กลับมา เต็มที่เหมือนกันกับงานค่ะ
อืมเป็นความตั้งใจเลยไหมที่จะแบบเรียนให้จบภายใน6 ปี
ใช่ค่ะจริงๆตอนแรกอะเคยคิดที่จะแบบเหมือนเลิกเรียนเพราะว่ามันมีช่วงที่งานยุ่งมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าท้ายสุดก็เรียนมาขนาดนี้แล้วก็เรียนให้จบดีกว่าแบบอีกอึดใจเดียวใช่ค่ะก็จบแล้วเรียบร้อย
อืมฮึบกี่ฮึบอยากรู้เลย
หลายฮึบ
ฮึบมาก
<laughs> ฮึบทุกเช้าตอนตื่นไปเรียน
เออ
ฮึบไปเรียนทุกเช้า
เออแต่พอทำได้เป็นไงคะภูมิใจ
ดีใจแล้วมองกลับไปก็ตอนนั้นก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เกียรตินิยมด้วย อืม
ใช่ก็เกียรตินิยมอันดับสองจริงๆก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณคนรอบข้างด้วยแล้วกันค่ะเพราะว่าทางแรง support จากแฟนคลับครอบครัวแล้วก็ เพื่อนๆอาจารย์ในคณะทุกคนแบบเอาใจช่วยเต็มที่เลยค่ะ
อืม อยากให้เล่าตอนช่วงที่เรียนอะสนุกไหมการเรียน
คือตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยสนุกเนาะมันเหนื่อยอะแต่ว่าพอมองกลับไปแล้วมันก็เป็นอะไรที่สนุกดีท้าทายดีค่ะแล้วก็
เออ
เออพอเรียนทันตแพทย์มันได้มีการทำงานจริงในคนไข้จริงอะไรเงี้ยทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เจอคนหลากหลายมากๆสนุกมากๆค่ะ
เป็นไงช่วงนั้นมีคนมาทักไหมคุณหมอตูนอะไรอย่างงี้
ส่วนมากอ่ะจูจะเจอผู้ใหญ่เนาะเขาจะไม่ค่อยแบบรู้จักแต่ว่าถ้าเป็นคลินิกเด็กอย่างเงี้ยเด็กๆจะรู้จักเรียกพี่กอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ๋อ่ แล้วเป็นไงคะเป็นคุณหมอฟันที่ใจดีไหมคะ
ก็ <laughs> ไม่กล้าดุเด็กเยอะเนาะเดี๋ยวน้องเขาจำว่าพี่กอย่าแบบดุอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ใช่
แต่ถ้าจำไม่ได้เป็นไงคะ
จำไม่ได้ก็ดุเลยหรือว่าบางทีเราก็หลอกเขาว่าไม่ใช่นะจำผิดหรือเปล่าพี่กอย่าจะมาเป็นหมอฟันได้ยังไงใช่ไปเวนั้นเลย
อ๋อ อืม อ่ะแล้วพอเรียนจบแล้วแผนเป็นยังไงบ้างน้องตูน
ก็ตอนนี้มีงานด้านทันตแพทย์ก็ยังมีทำอยู่บ้างค่ะก็คือในหนึ่งอาทิตย์ก็จะมีหาวันที่จะไปลงคลินิกค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าช่วงนี้ก็จะโฟกัสงานแสดงแบบว่าช่วงนี้ถ่ายเกือบทุกวันเลยใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ทิ้งแบบว่าซะทีเดียวเนาะ
ใช่ก็กลัวลืมเรียนมาตั้ง6ปีถ้าแบบลืมแล้ว <laughs> เสียดายอุตส่าห์ฮึบมาตั้ง6ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
หรือมีแผนจะเปิดคลินิกหรืออะไรอย่างนี้ไหม
มีคิดไว้บ้างเหมือนกันแต่ว่าก็อยากทำกับเพื่อนค่ะแต่ว่าเพื่อนก็ยังแบบเหมือนยังเรียนต่ออะไรกันอยู่ใช่ก็เลยเหมือนอาจจะรอให้เพื่อนพร้อมเหมือนกันแล้วก็จะเปิดคลินิกด้วยกันกับเพื่อน
แล้วเรามีแผน
ตอนนี้อาจจะยังคือก็อาจจะยังนะอาจจะพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหมือนหนูก็เรียนมาแล้ว6 ปีแล้วมันก็แบบค่อนข้าง ใช้ เวลาแล้วก็ใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะแล้วพอช่วงนี้กลับมารับงานแสดงแบบเต็มที่มันเลยเหมือนอาจจะยังต้องเลือกโฟกัสด้านใดด้านหนึ่งก่อนยังไม่ได้กลับไป เรียนแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ค่ะอาจจะมีไปเรียนต่อ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ6 ปี
จริงๆให้ตัวเองมาตลอดเลยค่ะตลอด6 ปีทุกครั้งที่สอบเสร็จทุกครั้งหลัง final ก็จะมีให้รางวัลตัวเองตลอดใช่ค่ะก็
ทุกครั้งหลัง final อย่างนี้ไหม เออ
จบรอบนี้ก็ให้รางวัลเป็นการทำงานอย่างเต็มที่ละกัน
โอ้
เหมือนเป็นโรคจิตว่าเหมือนเป็นโรคจิตว่าแบบว่าทำงานแบบเยอะๆมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบพอถึงตอนนี้เรามีเวลามาทุ่มงานแสดงเราก็เลยแบบอยากจะทำให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้
เออ เรียกว่าไม่มีแกปเวลาให้ได้พักไปใช้ชีวิตแบบเป็นตู-ต้นตะวันอะไรอย่างนี้นะ
จริงๆก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าพอได้ไปใช้ชีวิตในกองถ่ายอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะ happy
เพราะตอนนี้เปิดกล้องแล้วด้วย
เปิดกล้อง Scarlet แล้วค่ะแล้วก็มีโปรเจกต์งานแสดงที่ยังไม่ได้ประกาศออกมาอีกค่ะก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมตัวค่ะแล้วก็จะถ่ายไปพร้อมกับ Scarlet เลยอะไรเงี้ยก็คือจะแน่นมากๆช่วงนี้ใช่ค่ะ
อย่างย้อนถ้าย้อนไปตอนเรียนอะใช้อะไรเป็นพลังใจในการที่แบบสู้ต่อ
เอออย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าเราจะหยุดเรียนไม่ได้เพราะว่าเราทุกคนรู้แล้วว่าเราเรียนหนังสืออยู่เราจะต้องเรียนต่อให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ
พลังจากครอบครัวด้วยค่ะที่บ้านแบบ support เต็มที่มากคือจริงๆถ้าตูไม่ไหวที่บ้านก็โอเคที่จะแบบไม่เรียนก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่แบบหนูก็รู้ลึกๆว่าเราเคยคุยกันแล้วว่าเราจะต้องเรียนให้จบอะไรเงี้ยค่ะก็ทำตามที่สัญญากับที่บ้านไว้ด้วยค่ะแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับด้วย
อ่า
แบบว่าทุกคนแบบส่งแรงใจแรงเชียร์กันแบบเต็มที่มากๆค่ะก็เลยเหมือน มีไฟในการเรียนแล้วก็รวมไปถึงการได้เจอคนไข้
อ่าอ่า
ที่เราแบบไปรักษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเราได้ทำประโยชน์แล้วก็ได้เปลี่ยนชีวิตคนคนหนึงไปเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนมันได้พลังบวกเยอะมากๆ
หรอยังไงอะเล่าได้ไหม
คืออะอย่างมีประสบการณ์ที่แบบเหมือนเราไปอุดฟันคือเราอาจจะคิดแค่ว่ามันแค่การอุดฟันแบบซี่เดียวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นแบบคนไข้ก็แบบไลน์มาแบบส่งข้อความมาขอบคุณแบบยาวมากว่าแบบ
อ่าอ่า
ทานอาหารอร่อยมากเลยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ fulfill ใจมากค่ะ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะแบบเป็นแบบอย่างให้น้องๆเนาะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจแบบว่าเวลามีน้องๆเด็กๆมาบอกว่าอยากเรียนทันตแพทย์เพราะว่าเห็นตูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่ก็ดีใจแล้วก็ อยาก ส่งประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ
อ่ะซีรีส์หน่อยค่ะบอกว่าเข้ากองแล้วเป็นยังไงบ้างกี่คิวแล้วคะเนี่ยเออ
Scarlet Heart ก็จริงๆคิวก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่าคิวมันแบบห่างๆกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นยาวๆแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนทุกคนก็เคลียร์คิว แบบเขาเริ่มเคลียร์คิวให้มันว่างยาวๆแบบเพื่อที่จะได้ถ่ายต่อเนื่องกันอย่างเต็มที่ใช่ค่ะก็เดี๋ยวอย่างพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็มีเข้ากองอีกยาวๆใช่พรุ่งนี้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้แล้ว เป็นไงบ้างพอเจอการทำงานจริงละหลังจากที่เราเหมือนก็แบบรอมานานด้วยอะไรด้วย
อืม สนุกมากค่ะแล้วก็ พี่ฝนงานละเอียดเหมือนเดิม ภาพอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเขาแบบตั้งใจแล้วก็ craft มากๆรวมถึงนักแสดงทุกคน ทั้งรายละเอียดท่าทางการพูดโทนเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ฝนค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเพราะว่ามันเป็นพีเรียดเนาะเขาก็อยากให้มันแบบ ให้คนดูดูออกมาแล้วแบบเชื่อที่สุดใช่ค่ะสนุกมาก
ชินหรือยังการพูดพีเรียดอะไรเงี้ย
คือสำหรับตัวเองอ่ะตัว อันนี้พูดได้แหละเนาะมันเป็นเรื่องอยู่แล้วก็คือตัวมาจากอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นการพูดพีเรียดของตัวมันอาจจะแบบ ไม่ยากมากคือเราจะพูดปู่หมากาไก่อะไรไปก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแต่กับคนอื่นเขาอาจจะต้องแบบ keep ความพีเรียดไว้ใช่
แล้วต้อง keep ไหม keep character ไหมช่วงนี้ต้องเรียบร้อยหรือต้องดื้อๆต้องอะไรหน่อยไหม
เออรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ keep แต่ว่าเผื่อนพอเราอยู่กับตัวละครเยอะๆแล้วมันก็ซึมซึม
อ๋อ
ซึมซึมมาเองอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดไปถ่ายงานมาอะไรเงี้ยเขาก็ เหมือนพี่เขาก็ทักว่าอุ๊ยเหมือนสาวเหนือเลยอะไรเงี้ยหนูก็
เฮ้ยมาละ feeling มา
อุ๊ยนี่คือเราเข้ากองแค่สองครั้งเราเป็นสาวเหนือแล้วอะไรเงี้ย ใช
เออ่ กำลังใจมาเลยไหมพอโดนทัก
ก็มาเลยแบบออร่าสาวเหนือมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ช่วงนี้ก็ต้องกินน้ำพริกหนุ่ม
เอาพริกหนุ่มแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยไป
อย่างเงี้ยเนาะเออ <laughs> เพิ่ม feeling
ใช่ feeling เป็นสาวเหนือใช่
เออเขาคล้ายตัวแม้ตัวละครเนี้ย
ตัวละครเหรอ ก็มีความคล้ายนะคะแต่ตัวว่าตัวละครจะมีความโตโตกว่าตัวตูค่อนข้าง
โตกว่า
นิดนึงเลยใช่
เล่นยากไหมถ้าถามตรงเนี้ยอ่ะเข้ากองกันละอย่างเงี้ย
อืม ไม่ยากมากแต่ว่าเป็นท้าทายละกันเพราะว่าด้วยความที่บทมัน ต้องเกี่ยวข้องกับหลายตัวละครนะคะมันก็เหมือนจะต้องคอยคีปว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเหมือนเป็นตัวดำเนินเรื่องด้วยตัวเราอะไรเงี้ยมันก็เหมือนต้องคีปความ continue ต่อไปอะไรเงี้ยเรื่อยๆใช่ค่ะ
เจอเหล่าองค์ชายแล้วเนาะ
เจอเจอองค์ชายณนนท์ค่ะแล้วก็ องค์ชายณนนท์
คนเดียวเลย
<laughs> แล้วก็เจอองค์ชายเพิร์ธค่ะเจอสองคนค่ะ
ชอบการเรียกองค์ชายแล้วนนองค์ชายเพิร์
เขาซึมแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เออใช่ตัวละครเขาซึมแล้วแบบ
เออ
พี่ฝนแบบปลื้มปลื้มแบบนี่แหละมาแล้วมาแล้วใช่
เออ โอเคงั้นก็รอติดตามชมเนาะ
ค่ะฝากติดตาม Scarlet ด้วยนะคะ
เออ
และอีกโปรเจกต์หนึ่งที่บอกไว้นี่คือจะเปิดเผยเมื่อไหร่
เป็นงานแสดงเหมือนกันค่ะแต่ว่า เป็น หนูไม่รู้หนูพูดได้แค่ไหนเดี๋ยวหนูโดนเดี๋ยวหนูโดนฟ้องเนาะแต่ว่าก็คิดว่าน่าช่วงเดือนหน้าน่าจะ รอติดตามค่ะ
เดี๋ยวหน้ารอติดตามนี้เนาะ
<laughs> เดือนหน้ารอติดตามใช่ใช่
สุดท้ายชมคนเก่งคนนี้ห หน่อยว่าแบบเก่งยังไงบ้างสิเอาสุดท้ายแล้วชมตัวเองหน่อยใช
มาถึงให้ชมตัวเองเหรอคะ
่
อุ้ยไม่ชมตัวเองอุ้ยออบจุมพลเขาเรียกแล้วว่า อาชมตัวเองเหรอคะก็เก่งมากๆที่แบบตั้งใจแล้วก็ผ่านมาได้จนถึง6 ปี อุ้ยเขาเอาเงินมาให้หนูเยอะมากเลยเออก็นั่นแหละค่ะเก่งมากๆค่ะแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ก็จะมีอะไรสนุกๆให้ทำอีกเยอะแยะมากมายก็สู้ๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ่ะภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยนะคะ
เอากล้องนี้ลูก แล้วกล้องนี้นะ
เอาไมค์ลงก่อนไหมคะเอาไมค์ลงก่อน
เอาลงไปเอาไมค์ลงก่อนไหม
เอาไมค์ลงก่อนไหม
เธอขยับไปฝั่งนู้นได้
ขนาดล่างไหม